แปลงที่จะพามาชมในวันนี้นะครับ อยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองประดู่ ตำบลสำโรง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะครับ แปลงนี้อยู่ติดถนน สาธารณะถึงสองด้านนะครับ เป็นแปลงที่สวยที่สุดนะครับ ในโซนนี้เลย ครับ สวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ วันนี้จะพามาชมที่ดินนะครับสำหรับสร้างบ้านสวน อยู่ติดหมู่บ้านติดกับชุมชนนะครับ ห่างจากตัวเมืองโคราชมา ประมาณ ยี่สิบหก กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ แปลงที่จะพามาชมในวันนี้นะครับ อยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองประดู่ ตำบลสำโรง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะครับ แปลงนี้อยู่ติดถนน สาธารณะถึงสองด้านนะครับ เป็นแปลงที่หลุดจองมานะครับ เป็นแปลงที่สวยที่สุดนะครับ ในโซนนี้เลย สวยยังไงนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แปลงนี้นะครับจะอยู่ติดถนนสองด้านนะครับจุดที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้ จะเป็น ถนนลูกรังนะครับ กว้างประมาณ หก เมตรนะครับด้านหน้าเป็นบ้านสวนของ เพื่อนบ้านนะครับที่อยู่ในหมู่บ้าน แนวเขตที่ดินชัดเจนนะครับรังวัดปักเสาคอนกรีตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหน้าที่มองเห็นขาวๆจะเป็น ถนนคอนกรีตนะครับขนาดสองช่องจราจรกว้างหกเมตรรถยนต์สามารถสวนทางกันได้ ตำแหน่งที่ตั้งแปลงของเราจะอยู่ห่างจากถนนคอนกรีตเข้ามาประมาณสี่สิบเมตรแค่นั้นเองนะครับ ด้านหน้านะครับ ที่เห็นวัวยืนอยู่ ขาวๆจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับของเราจะมี แนวเขตชัดเจนนะครับห่างจากคอนกรีตมาแค่สี่สิบเมตรนะครับ จุดนี้จะเป็นบริเวณ ทางสาธารณะอีกด้านหนึ่งนะครับด้านนี้จะอยู่ติดถนนสาธารณะ ยาวลงไปนะครับตรงนี้จะนำดินมา เสริมถนนให้นะครับ ทางเจ้าของที่ดินตอนนี้กำลังหาดินมาเสริม เป็นแนวถนนนะครับยาวตรงไปถึงเสาแดงด้านหลังโน้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับที่ดินแปลงนี้จะอยู่ติดถนน ทางด้านทิศตะวันออกตรงนี้นะครับ ถนนกว้างหกเมตรนะครับ หน้ากว้างทางทิศตะวันออกจากเสานี้นะครับยาวลงไปแปดสิบสองเมตรเลยนะครับ จะเป็นหน้ากว้างทางทิศตะวันออก ส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นทางทิศใต้นะครับจุดที่รถของผมจอดอยู่ จะเป็นทางทิศใต้นะครับยาวติดถนนลูกรัง ประมาณสี่สิบเมตรได้นะครับ แปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงที่สวยงามมากๆนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงานนะครับหนึ่งไร่หนึ่งงาน เจ้าของที่ดิน ขายเป็นเงินผ่อนนะครับผ่อนได้ ห้าสิบห้างวดนะครับ ผ่อนงวดละ หนึ่งหมื่น บาทแค่นั้นเองนะครับทำสัญญา จ่ายงวดแรก หนึ่งหมื่น บาทสามารถ เข้ามาใช้ประโยชน์นะครับในที่ดินได้เลยนะครับเข้ามาครอบครองเข้ามาดูแลได้นะครับในระหว่างการผ่อน สามารถมาล้อมรั้วมาถมดิน มา สร้างบ้านนะครับปลูกต้นไม้ถมดินได้ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นที่ดินที่ อยู่ติดกับหมู่บ้านติดกับชุมชนนะครับบ้านหนองประดู่ตำบลสำโรงอำเภอโนนไทย นครราชสีมานะครับด้านหน้าที่มองเห็นนะครับจะเป็นบ้านฝรั่งนะครับ แล้วก็แปลงที่อยู่ข้างหน้าผมตรงนี้นะครับก็เป็นที่ของ บ้านฝรั่งซื้อนะครับโอนกรรมสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แปลงนี้เป็นที่ดินเงินผ่อนนะครับตามที่ผมได้นำเรียนไปนะครับผ่อนได้ อ่าเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ไม่มีเงินดาวไม่มีดอกเบี้ยนะครับ จ่าย หนึ่งหมื่น บาทเข้าครอบครองทำประโยชน์ได้เลยนะครับ ลักษณะของที่ดินนะครับจะเป็น อ่าที่ไร่นะครับเป็นที่ไร่นะครับก็มีส่วนสูงๆต่ำๆอยู่นะครับ ด้านหน้าติดถนนตรงนี้นะครับก็จะอยู่ อ่าต่ำกว่าถนนเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับประมาณสัก สี่สิบเซนติเมตรแค่นั้นเองนะครับ อ่าแนวเขตจะไปถึงเสาแดงด้านนู้นเลยนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับก็จะเป็น ถนนสาธารณะทางทิศตะวันออกนะครับยาวไปจนถึงเสาแดงด้านหน้านะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะมี หลายแปลงนะครับที่โอนกรรมสิทธิ์ไปแล้วนะครับทางผู้ซื้อก็ได้ มาขุดโคกหนองนานะครับมาถมดินนะครับบางเจ้าก็ ล้อมรั้วไว้นะครับบางเจ้าก็ กำลัง สร้างบ้านสวนนะครับด้านหน้านะครับก็มีการต่อ ไฟฟ้าประปานะครับเตรียมที่จะมาสร้างบ้านนะครับตอนนี้คนงานกำลัง ทำการ ก่อสร้างบ้านนะครับ จะให้ชมพื้นที่รอบๆนะครับ ช้าๆนะครับ จะได้มองเห็นรูปแปลงชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ภายในที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะมี ต้นมะขามใหญ่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ตรงนี้ ก็จะมีต้นไม้อยู่หนึ่งต้นนะครับเป็นต้นสะเดานะครับ คู่กับต้น น่าจะเป็นต้นพฤกษ์นะครับ อย่างนี้นะฮะ แนวเขตก็จะมาถึงบริเวณนี้เลยนะครับ ยาวไปจนถึงเสาแดงด้านหน้านู้นนะครับ ตรงนี้จะมีความกว้างอยู่ประมาณ ยี่สิบเก้าเมตรนะครับเกือบสามสิบเมตรนะครับตรงนี้นะฮะ หน้ากว้างจากจุดนี้นะครับเสาแดงตรงนี้นะครับ ยาวไปจนถึง ถนนลูกรังด้านหน้านะครับอยู่ประมาณ แปดสิบสองถึงแปดสิบสี่ เมตรนะครับ หนึ่งไร่หนึ่งงานนะครับขายในราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทจำนวนห้าสิบห้างวดนะครับ มาสร้างบ้านสวนนะครับ ปลูกต้นไม้นะครับได้เลยนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็แปลง ที่อยู่ ใกล้ๆกันตรงนี้นะครับตอนนี้ทาง ผู้ซื้อนะครับก็ได้ ถมดิน ขุดสระนะครับทำคลองไส้ไก่นะครับเตรียมที่จะมาทำเป็นโคกหนองนาไว้แล้วนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับถนนตรงนี้ก็เป็นสาธารณะนะครับเชื่อมไปจนถึง ถนนด้านนู้นเลยนะครับเป็นถนนหินคลุกนะครับ ด้านหน้าเป็นถนนหินคลุกมีเสาไฟฟ้ามีประปา เสาไฟฟ้าก็จะอยู่ห่างจากนี้ไปก็ประมาณ อ่าร้อยเมตรได้นะครับร้อยเมตร อ่าเพื่อนบ้านก็อยู่ใกล้ๆนะครับไฟฟ้าประปานะครับสามารถที่จะ ขยายเขตดึงต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ดินของเรายังไม่มีเสาไฟฟ้าผ่านข้างหน้านะครับ ห่างประมาณไม่เกินร้อยเมตรนะครับ เข้าออกได้หลายช่องทางนะครับอยู่ห่างจากถนนวงแหวน รอบเมืองนครราชสีมาหมายเลขสองเก้าศูนย์ ประมาณแปดกิโลเมตรนะครับ เข้ามาทาง บ้าน โคกแขวนก็ได้นะครับโคกแขวนก็อยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ หกกิโลเมตรนะครับบ้านโคกแขวนก็จะอยู่ติดกับ ถนนวงแหวนนะครับ เส้นทางที่ง่ายๆสะดวกสะดวกนะครับก็จะเป็น บ้านกระเสียวนะครับบ้านกระเสียว เข้ามาทางหมู่บ้านก็ได้นะครับบ้านกระเสียวบ้าน บ้านบ้านจอกนะครับแล้วก็ หนองกลาดนะครับของเราจะอยู่ หนองประดูนะครับ พื้นที่บริเวณนี้จะอยู่ เป็นเขตติดต่อกับตำบลกำปังนะครับของอำเภอโนนไทยด้วยนะครับ อยู่ ค่อนๆมาทางตัวเมืองโคราชนะครับห่างจากตัวเมืองโคราชแค่ ยี่สิบแปดกิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ จากนี้ไป ตลาดเซวันโคราชนะครับประมาณยี่สิบแปดกิโลเมตร ก็ถือว่า ไม่ไกลจากตัวเมืองนะครับเป็นที่ดินชานเมือง ห่างจากตัวอำเภอโนนไทยก็ประมาณยี่สิบกิโลเมตรนะครับ ตามที่ผมได้นำเรียนไป เป็นที่ดินที่อยู่ค่อนมาทางตัวเมืองนะครับถือว่าเป็นที่ดินที่อยู่ใกล้กับตัวเมืองโคราชมากๆนะครับ เป็นที่ดินราคาถูกด้วยนะครับ ที่สำคัญเจ้าของให้ผ่อนได้ถึง ห้าสิบห้างวดนะครับผ่อนแค่เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทแค่นั้นเองนะครับทำสัญญาจ่ายงวดแรก หนึ่งหมื่น บาทสามารถ เข้าครอบครอง ทำประโยชน์ในแปลงที่ดินได้เลยนะครับผ่อนไปเรื่อยๆได้นะครับ ห่างจากกรุงเทพมหานครมาประมาณ สองร้อยหกสิบกิโลเมตรนะครับก็ถือว่าไม่ไกลมากนะครับ บริเวณนี้ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะครับ สอบถามเพื่อนบ้านสอบถามชาวบ้านคนเลี้ยงวัวนะครับก็ ไม่เคยถูกน้ำท่วมนะครับตรงนี้เป็นที่สูงนะครับ สูงกว่าระดับน้ำทะเลอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบสามเมตร เป็นที่ดินติดหมู่บ้านนะครับ มีหลายเจ้าหลายแปลงนะครับตรงนี้นะครับด้านหน้านี่ก็ล้อมรั้วไว้หลายแปลง ถมดินเตรียมสร้างบ้านทำโคกหนองนานะครับก็มี หลายเจ้านะครับที่เตรียมที่จะมาสร้างบ้านนะครับอนาคตต่อไปก็จะ กลายเป็นบ้านสวนกลายเป็นชุมชนนะครับ หมู่บ้านก็จะมีการพัฒนามากขึ้นนะครับเนื่องจากอาจจะมี คนมาอยู่อาศัยเพิ่มขึ้นนะครับ ด้านในก็จะมีวัดนะครับมีวัด วัดหนองประดูมีโรงเรียนบ้านหนองประดูนะครับอยู่ห่างจากตำแหน่งแปลงของเราไปแค่ ไม่เกินห้าร้อยเมตรนะครับ พื้นที่รอบๆก็จะเป็นที่ไร่และที่นานะครับ ถนนนะครับถนนก็กว้างอยู่ที่หกเมตรนะครับ ทั้งสองด้าน ใครที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามานะครับขอดูสัญญา ขอดู เอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ